สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีตุล ลัคนาตุลนะคะ ประจำช่วงวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ part แรกนะคะ สถานะคนโสด ชาวตุลคนโสด สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้าง จะได้สละโสดหรือยัง คนแอบชอบเป็นยังไง Page of Swords นะคะ Queen of Wands เก้าเหรียญ แล้วก็เจ็ดดาบ เจ็ดถ้วยนะคะ คนโสด คนที่เด่นกับคุณ หรือมีอิทธิพลต่อคุณนะคะ จะเป็นชาวธาตุลม ธาตุไฟ เมษ สิงห์ หรือธนูนะคะ กุมภ์ เมถุน หรือตุล ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ สำหรับคนโสด enjoy กับความโสดค่ะ คนโสดเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่นมากๆ แล้วก็คือมีมันค่อนข้างเด่นในจุดของคนที่มีคนที่แอบชอบนะคะ แอบชอบแอบส่องใครอยู่ แอบชอบแอบรักแอบส่องใครอยู่ แต่ส่องไปส่องมาเหมือนกับว่าอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนนะคะ ที่คุณรู้สึกดีๆด้วยนะคะ บอกกับว่ามันมีในเรื่องของหลายๆอย่างที่คุณจะต้องคิดนะคะ เกี่ยวกับคนที่คุณรู้สึกดีกับเขานะคะ โฟกัสอยู่หลายสิ่งเลย ต่อไปคนคนนั้นนะคะ คนคนนั้นเนี่ยสถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงบ้าง แปดดาบ Nine of Wands สองไม้เท้า Queen of Pentacles แล้วก็หกดาบนะคะ คนที่มีอิทธิพลต่อเขาหรืออาจจะเป็นตัวเขาเองหนึ่งในนั้นก็คือชาวธาตุไฟธาตุดินนะคะ เมษสิงห์หรือธนูนะคะ มังกรพฤษภหรือกันที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ในลักษณะความรักของเขา ถามว่ามีคนคุยไหม มี แต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ไปไปมามาคุยบ้างไม่คุยบ้าง เป็นคนที่รู้จักกันผ่านโลกออนไลน์นะคะ หรืออยู่ไกลกันอยู่ต่างถิ่นต่างแดน เอ่อ ในเรื่องของความรู้สึกเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยความรู้สึกของเขาอ่ะให้กับคนคนนั้นได้นะคะ ให้กับคนที่เขาคุยบอกกับว่ามันมีความสับสน มีความคิดมาก มองว่ามันมีมากกว่าหนึ่งคนนะคะ ที่เขากำลังคุยอยู่เนาะ แล้วมีบ้างไหมที่แบบคิดหรือรู้สึกที่มันพิเศษกับเราบ้างไหมนะคะ เขาคิดรู้สึกยังไงกับคุณ Temperance เก้าดาบ สามไม้เท้า สี่เหรียญ High Priestess เขารู้นะคะว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา แต่เขาทำเหมือนไม่ ทำเหมือนว่าเขาไม่ได้รู้ เหมือนเขาแบบใสๆเลยอะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอคิดยังไง แต่จริงๆฉันรู้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันแปลกตรงที่ว่ามันมีเก้าดาบ สามไม้เท้า Temperance เขามองว่า เขากลับ เขากลับไม่ได้รู้สึก แฮปปี้อะที่แบบเออมีคนมาชอบเขาเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีคนที่คุยอยู่นั่นเองนะคะ หรือว่ามีคนที่เขารู้สึกดีๆอยู่ อยู่แล้วนะคะ เราอาจจะยังไม่ใช่สเปคของเขาด้วยแหละหนึ่งนะคะ สองคือรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันมีความแตกต่างกันนะคะ อาจจะเป็นด้วยนิสัยหรือมีความชอบที่ต่างกันอะ หรือมองง่ายๆว่ายังไม่ใช่สเปคของเขานะคะ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา Page of Wands Nine of Swords Lovers อะตกหลุมรักอะ โอ้โห ตกหลุมรัก แต่ทำได้แค่เก็บเงียบ แต่เราไม่คิดหรอกว่าไอ้การเก็บเงียบของเราหรือพยายามที่จะ ปกปิดความรู้สึกของตัวเองเนี่ย เขาก็รู้อยู่ดีอะ ดูเหมือนเขาก็เป็นคนที่ดูคนออกเหมือนกันนะ หรือว่า คือ ไม่รู้ว่าคุณปิดยังไงนะคะ แต่เขาดูออกว่าคุณ คุณชอบเขานะ เออ คุณชอบเขาเลยแหละ ตกหลุมรักนะ lovers นะคะ เจอคนที่ใช่ถูกใจ แต่มันอาจจะเป็นจุดที่ว่า ผิด ถูกที่ผิดเวลาหรือเปล่านะคะ เออ มันก็เลยเป็นคนหนึ่งที่ใช่ อีกคนหนึ่งกลับยังไม่ใช่นะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ King of Pentacles แปดดาบ หกถ้วย อืม เขารู้สึกกับคุณเหมือนเป็นพี่เป็นน้องนะคะ เหมือนเป็นพี่เป็นน้อง เป็นความ เขาเรียกอะไรอะ แบบ ความเป็นเพื่อนเป็นมิตร เป็นลักษณะนั้นนะ มันไม่ใช่ลักษณะของการชอบ แบบหลงไหลหลงรัก หรือชอบมากกว่านั้นนะคะ เป็นฟีลพี่น้อง แล้วก็มีความรู้สึกที่ อึดอัดกดดันนิดนึงเหมือนกันนะคะ คือเขาไม่ เขา เขาพยายามเป็นตัวเอง แต่เขาไม่ ไม่ได้แบบ ยังไงอะ ไม่ ไม่ ไม่วางใจหรือไม่สบายใจเท่าไหร่ในบางครั้งที่เขารู้สึกว่า เออ สัมผัสได้ว่า เออ การพูดคุยหรืออะไรอย่างเงี้ย มัน มัน มันดูออกอะ เออ แล้วเขารู้สึกว่า ไม่อยากให้คุณคิดแบบนั้นกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บทสรุป แปดไม้เท้า สิบดาบ โฟกัสเรื่องงานไปก่อนนะคะ เรื่องงานอาจจะเยอะเข้ามานิดนึงนะ หรือมีโปรเจกต์งานโน่นนั่นนี่ให้ทำนะคะ ความรักยังไม่เด่นนะคะ มีเรื่องที่ต้องคิดต้อง ต้องแบบ ตัดสินใจหรือมีเรื่องให้คิดเยอะเกี่ยวกับเรื่องราวความรักนะคะ จะยังไม่ใช่เวลาสำหรับคนโสดชาวตุลนะคะ โอเค ไม่เป็นไร มันก็ไม่ ไม่ได้แบบ <coughs> จะดิ่งอย่างนี้ตลอดไปหรอก กราฟมันก็มีขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เซียมซี คิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้ แค่ความเหงา คบกันนะ นานๆทีจะเจอคนถูกใจ Children let your friend help you นะคะ เอาจริงระหว่างคุณกับเขาอะ มันเป็นในลักษณะของความวงวงโคจรของความเป็นเพื่อน ความเป็นมิตรภาพ ความเป็นพี่เป็นน้องกันมากกว่าที่จะพัฒนาไปในเรื่องราวของความรักหรือคนรักในอนาคตนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่า โอเค แค่มีเขาอยู่ในชีวิตจะสถานะไหนก็ ก็รับได้ ก็ถือว่าก็คุยได้ต่อนะ แต่แค่ control ความรู้สึกของตัวเองให้ได้ก็พอนะคะ โอเคค่ะ คนโสดชาวตุลก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานะคนมีคู่มีแฟนนะคะ สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้ระหว่างคุณและคนรักนะคะ มาดูกันที่ฝั่งคุณก่อนเลยนะ เป็นยังไง Emperor Page of Cups เจ็ดถ้วยนะคะ Nine of Pentacles แล้วก็ High Priestess นะ ชาวธาตุน้ำค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อคุณ หรือเป็นในเรื่องของเอ่อความอ่อนไหวนะคะ Sensitive ความรู้สึกที่มันแบบ หวั่นไหวง่ายนะคะ เกี่ยวกับความรู้สึกจะค่อนข้างเด่นในช่วงนี้ ธาตุน้ำได้แก่มีน กรกฎ หรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณถึงจะมีคนรักอยู่แล้ว แต่ค่อนข้างที่จะฮอตนะคะ มีคนเข้ามานะ ถูกใจคุณชอบคุณ อาจจะทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวไปบ้าง อย่างที่บอกว่าเรื่องของความรู้สึกหรือความเซนซิทีฟ ความอ่อนไหวหวั่นไหวเนี่ย ค่อนข้างที่จะชัดนิดนึงใน energy ตรงนี้ High Priestess นะคะ คือ มันเป็นเรื่องความลับ ความลับของความรู้สึกก็ไม่อยากให้คนรักได้ได้รู้เรื่องนี้หรอกนะคะ ไม่อยากให้แฟนได้รู้เรื่องนี้ เพราะว่า ก็เดี๋ยวจะเป็นเรื่องอื่นไปนะคะ แค่หวั่นไหวก็ไม่ได้แบบ ยังไม่ได้เปิดใจขนาดนั้นนะคะ ก็เหมือน รับไว้เป็นเพื่อนเป็นอะไรไปมากกว่านะคะ แต่ในอนาคตก็ไม่รู้นะอ๋อฝั่งเขานะคะเป็นยังไง Nine of Wands เก้าถ้วย Nine of Swords King of Wands โอ้โห ไพ่บุคคลเพียบเลยทั้งธาตุไฟ แล้วก็ธาตุลมนะคะ ธาตุน้ำ เอ้า จะไม่มีใบอื่นเลยเหรอ เขารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยได้รับเวลาจากเรา หรือเขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณนะคะ การใส่ใจหรือการ take care ดูแลเติมเต็มความรักเนี่ย น้อยลงมากนะคะ ความสัมพันธ์เริ่มที่จะไม่ค่อย balance แล้วเนาะ ต่อไปนะคะ หรือเขาจะมีเกณฑ์การแบบติดต่อกับคนเยอะแยะนะคะ ประสานงานหรือเจอคนค่อนข้างเยอะ เขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับคุณ ระแวงระวังอะไรหรือเปล่า เก้าไม้เท้า หกไม้เท้า เขาสืบเรื่องคุณอยู่นะ เจ็ดดาบเขาส่องคุณอยู่นะคะ ถึงจะดูเงียบๆนิ่งๆ ความรักมันจะดูเป็นเส้นตรงนะคะ เรียบๆ ดูไม่มีอะไร หรือเขาทำตัวแบบดูนิ่งๆ ดูนิ่งซะจน ดูไม่น่าเอะใจว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ เขาไม่อยากให้คุณได้รู้ด้วยแหละว่าเขากำลังคิดหรืออยากกำลังจะทำอะไรอยู่ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ น้ำนิ่งไหลลึกนะคะเนี่ย ไม่อยากให้คุณได้รู้ เขาอยากจะสืบแบบเนียนๆ จับแบบเนียนๆ เพราะว่า ถ้าเขาสงสัยอะไรแล้วเนี่ย เขารู้ว่าถ้าไม่มีหลักฐานชัดเจนเนี่ย ไม่มีทางจับได้แน่ คือไม่มีทางที่จะจับ ความผิดในเรื่องฝั่งเราได้นะคะ เขามีเป้าหมายอยู่ว่า เขาจะทำอะไรนะคะ แต่เป็นเรื่องของการสืบส่องเรื่องของคุณเนี่ยแหละ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับคนรักคนนี้ Queen of Pentacles Page of Wands Judgment ห้าถ้วย เจ็ดไม้เท้า มันมีอะไรบางอย่างกั้นอยู่ระหว่างคุณกับคนรักนะคะ กำแพงบางอย่าง ความรู้สึกบางอย่าง โมเมนต์บางอย่างที่ มันเป็นช่องว่าง มันไม่ใช่แค่กำแพงอย่างเดียว กำแพงแล้วก็มีช่องว่างกึ่งกลางระหว่างคุณกับเขา มันเป็นระยะห่างของความรู้สึกที่ มันไม่เชิงว่าปิดบังทีเดียว แต่มันเป็นเหมือนกับว่า เป็นการระแวดระวังกันทั้งสองฝ่าย คนนึงก็ไม่อยากให้คิดเยอะ อีกคนนึงรู้สึกว่าอยากที่จะรู้ว่าอีกฝั่งนึงคิดอะไรหรือกำลังทำอะไรอยู่นะคะ แต่ก็ไม่อยากให้อีกฝั่งรู้ว่าตัวเอง มีความคิดที่จะทำอะไรนึกออกปะ มัน มันดูจะงงๆนะ มันดูจะงง คือทั้งสองฝ่ายก็ไม่อยากให้รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรนะคะ ประมาณนั้น มันไม่ใช่อึดอัด แต่มันเป็นอะไรที่ อืม มันเป็นอะไรที่แบบ มันเหนื่อยใจมากกว่านะคะ เหนื่อยใจ นี่เป็นฟีลลิ่งของคนรักกันจริงๆ หรือว่าคนที่พยายามจับผิดถึงกันและกันก็ไม่รู้นะ ไพ่ความรักเนี่ย สิบไม้เท้า เขาอยากจะบอกอะไรนะคะ อึดอัด หนักใจ กดดัน แบกรับ เก็บไว้ แบกไว้คนเดียว นะคะ Hermit อยู่กับตัวเองเพื่อคิดหรือทำอะไรบางอย่าง แล้วก็ไม่อยากให้เราได้รู้ แต่มันถามว่าเป็นเรื่องผิดไหม เรื่องมือที่สามหรือเปล่าร่างฝั่งเขาไม่ใช่ แต่ว่าเป็นเรื่องของการสืบเสาะ จับผิดแบบเนียนๆในสไตล์รูปแบบหนึ่งของเขานั่นเองนะคะ เพื่อการตัดสินใจว่าเขาจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับความสัมพันธ์ มันมีกลิ่นมาสักพักแล้วมั้ง เขาก็ไม่ค่อยจะไว้ใจ ไม่ค่อยจะวางใจนะคะ บทสรุป เก้าถ้วยนะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยได้เติมเต็ม มีเรื่องของความคิดเยอะ คิดมาก คิดนั่นคิดนี่ หรือจะทำนั่นทำนี่ อยู่ในหัวเต็มหมดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ อย่างที่บอกว่าเขาอยากจะทำนั่นทำนี่ สืบเสาะนะคะ เกี่ยวกับเราค่อนข้างที่จะคิดเยอะกันทั้งคู่นะคะ ปัญหาอยู่ที่ความคิด แล้วก็ต้องเคลียร์นะคะ ต้องเคลียร์ เรื่องของบุคคลที่สาม แต่บอกเลยว่าเข้ามาในลักษณะของเพื่อนอะหรือคุณอาจจะวางคนคนนั้นอะที่เข้ามาชอบคุณในฟีลลิ่งของความเป็นเพื่อน แต่ว่า อีกฝั่งหนึ่งอะคนรักของเราจะเข้าใจแบบนั้นไหม ยิ่งโดยเฉพาะช่วงนี้มันเป็นอะไรที่ทั้งมีช่องว่าง แล้วก็มีกำแพงซึ่งกันและกันด้วยนะคะ เซมซีพิเศษกว่าใคร คบกันนะ ดูเหมือนอีกคนนึงที่เข้ามาเขาไม่ได้จะแค่แบบ เพื่อนเหมือนกับคุณอะฟีลเพื่อนเขาคิดมากกว่านั้นอยู่แหละ ขอเพียงโอกาสนะคะ Reconciliation separation แล้วก็ forget and forgive forgiving นะคะ and learning นะคะ ก็มองว่าคุณสองคนอะมันจะเป็นช่วงของการห่างกันนะคะ ห่างไม่ได้เลิกแต่ห่างแบบ เฟดอะทั้งความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างมันก็เฟดนะคะ แต่มองว่าความสัมพันธ์เนี้ยยังสามารถที่จะกลับมาเคลียร์ใจกันได้ เคลียร์ปัญหากันได้ กลับมาคืนดีปรับความเข้าใจกันได้อยู่ที่ว่าเราให้อภัยกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ไม่ใช่ให้อภัยกันไป โอเค โอเค เข้าใจแล้ว แต่พอผ่านไปสักพักหนึ่ง ขุดมันขึ้นมาอีก ขุดความคิดนั้นขึ้นมาคิดมากอีก มันก็จะวนเป็นปัญหาเดิมๆ เรียนรู้กับมัน แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันจริงๆ ถ้าคิดจะให้อภัยนะคะ อืม โอเค คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือคนคุย สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้ระหว่างคุณกับคนคุยคนนั้นนะคะ ฝั่งคุณ ห้าถ้วย Ace of Cups สองจิตสองใจและเริ่มที่จะมีอาการของความหวั่นไหวเข้ามานะคะ เพราะว่ามีคนใหม่เข้ามาชอบมาจีบ หรือเจอคนใหม่ที่ถูกใจ ชาวธาตุน้ำธาตุไฟค่อนข้างเด่นนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ บวกกับว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คนคุยของเราเริ่มเฟดเฟดไปนะคะ มีเรื่องที่ทำให้รู้สึกผิดหวังหรือเซ็งๆในความสัมพันธ์ไปบ้างนะคะ โอเค ฝั่งคนคุยนะ King of Wands Page of Wands หกถ้วย Nine of Pentacles นะคะ สามดาบ ฝั่งเขาก็จะเป็นชาวธาตุไฟที่ค่อนข้างเด่นนะคะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์หรืออาจจะเป็นตัวเขาเองอยู่ในนี้นะคะ เขาได้มี เกณฑ์เนี่ยการกลับไปคืนดีกับคนคุยเก่า แฟนเก่าของเขานะคะ แล้วก็มีคนใหม่มาด้วย ดังนั้นสถานการณ์ของเขามันคือช่วงเวลาที่ ค่อนข้างหนัก หนักในที่ว่าคนนี้ก็คุยอยู่ อีกคนนึงก็กลับมานึกออกปะ เออ มันก็เลยแบบจะเอายังไง จะไปทางไหน จะต้อง จะ manage ตรงนี้ยังไง จะจัดการยังไง ปัญหาตรงนี้ก็ยังมีอยู่ ก็ยังแก้ได้ไม่ ได้แบบ ยังยังแก้ไม่ได้นะคะ ดันมีเรื่องใหม่เข้ามาอีก อะไรแบบเนี้ย เป็นเรื่องใหม่ที่เป็นคนเก่านะคะ แล้วเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณล่ะ ความรู้สึกยังดีเหมือนเดิมไหมยังไง สองถ้วย สองดาบ เดท แปดเหรียญ แล้วก็สี่เหรียญนะคะ เกือบดีแล้วนะคะ ไม่น่ามีไพ่เดทขึ้นมาเลยจริงๆ เอ่อ เรื่องของการสื่อสารเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องสื่อสารกับคุณยังไงหรือคุยยังไง ให้เข้าใจในเจตนารมณ์ของเขาจริงๆ สองถ้วย บอกเลยว่าความรู้สึกของเขานั้น ค่อนข้างที่จะมีมากเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แค่ชอบหรือคุยไปเล่นๆ แต่คือความรู้สึกมันค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่จุดหนึ่งก็คือมันมีเรื่องของคนเก่าเข้ามา ที่เป็นคนเก่าที่เคยรักหรือเคยรู้สึกดีมากๆเหมือนกัน นึกออกไหม ก็เลยเป็นอะไรที่แบบสับสนนิดนึงนะคะ เขาอาจจะเฟดหรือหายไปบ้างหรือเหมือนจะแบบไม่ค่อยใส่ใจจริงๆไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากใส่ใจแต่เขารู้สึกว่าเขาจะต้อง จัดการยังไงล่ะ สามดาบก็ขึ้นมาแล้วแบบ ปัญหานี้อันนู้นก็อะไรก็ไม่รู้วุ่นวายนะคะ สี่เหรียญเขาก็ยังไม่อยากที่จะปล่อยคุณไปหรอก แล้วเขาก็ยังตัดสินใจไม่ได้ด้วยเขาจะยังไงนะคะ แล้วคนเก่าที่กลับมาก็จะยังไงกับเขาก็ไม่รู้นะคะ ต่อไปคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา Chariot สิบไม้เท้า สามไม้เท้า Page of Cup ตอนนี้ก็หวั่นไหวไปกับคนใหม่แล้วนะคะ หรือกำลังจะเอ่อจะหวั่นไหวให้กับคนใหม่ที่เข้ามา สิบไม้เท้ามันหนักอกหนักใจ มันหนัก มันไม่เชิงเบื่อ แต่มันรู้สึกว่า เราจะ เราจะ ไปแบบนี้เหรอ ไปข้างหน้าโดยการที่ แบกเอาไว้ทั้งคนนี้ที่เราก็รู้สึกดี แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เข้ามาในช่วงเวลาที่เราอ่อนแอ แล้วกลับเข้าใจเรามากที่สุด เออ ทั้งๆที่เราอยากให้คนคนเนี้ย คนคุยของเราเนี่ย เข้าใจเรานะคะ Strength อยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่า หรือเราจะผันตัวมา เป็นคนที่ควบคุม หรือ control ความสัมพันธ์แทนนะคะ ฝั่งเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ สิ่งที่อยู่ในใจ Nine of Cups เจ็ดเหรียญ แล้วก็ Ace of Cups ดูเหมือนเขาจะดูอยู่ห่างๆ และเขาก็รู้เหมือนกันว่ามีคนเข้ามาชอบคุณ หรือเข้ามาพัวพัน เข้ามาจีบมาชอบ และดูจะเป็นคนที่ถูกใจ แต่เขาขอไม่อะไรมากมาย ไม่อยากจะไปแบบ จู้จี้จุกจิกหรือแบบ ทวงสิทธิ์อะไรขนาดนั้น แต่เขาจะดูอยู่ห่างๆดูพฤติกรรมของคุณด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะ แต่เลือกที่จะใช้ในส่วนของการสังเกต นะคะ สังเกตพฤติกรรม อีกอย่างหนึ่งมันจะได้ง่ายด้วยว่าเขาจะ แก้ไขปัญหาตรงนี้ไปยังไงนะคะ ว่าเขาจะเลือกทางไหน ต่อไป บทสรุป สิบเม็ด อ่า สิบเหรียญนะคะ สี่ถ้วย ความสัมพันธ์ที่มันน่าจะมั่นคงได้ในอนาคต แต่ตอนนี้มันเริ่มแกว่งนะคะ เพราะว่า หนึ่ง แรงกดดัน สอง ปัญหามันโถมมา สองทาง อาจจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่ขนาดนั้น แต่มันก็มันก็เป็นปัญหาที่ฝั่งหนึ่งรู้สึกว่ามันก็หนักใจสำหรับเขานะคะ ความหน่าย ความเบื่อ ความเซ็งในความสัมพันธ์ การที่ หยั่งเชิงกันอยู่นะคะ อาจจะเฟดไปบ้างกับคนคุยนะ เป็นช่วงที่เฟดไปนะคะ ดูเหมือนตุลช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เฟดนะคะ เฟด เรื่องความรักอาจจะไม่เด่นมากเท่าไหร่นะ เซียมซีอยากเจอ ลองคุย ขอใจเธอได้ไหม ให้ความรัก attraction honeymoon นะคะ แล้วก็ past life relationship นะคะ อืม ในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะ มันมีแรงดึงดูดกันอยู่ แล้วคนใหม่ก็ดันมีแรงดึงดูด แต่คนใหม่ดูจะเด่นเหมือนกันนะ คนใหม่เนี่ยที่เข้ามาเนี่ยเขาจะ มีความโรแมนติก เติมเต็มคุณ รู้สึกแบบ ทำให้คุณแบบโลกเป็นสีชมพูอีกครั้งหลังจากที่ว่ามันเริ่มเทาๆกับคนคุยคนเนี้ยปัจจุบันนะคะ แต่ถามว่าตัดได้ไหมในที่สุดถึงมันจะเฟดไป แต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะตัดจบกับใครคนใดคนหนึ่ง แต่มองว่าอาจจะคุยควบไปก่อนนะคะ โอเค คลิปของตุลก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ